สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ราศีคุณจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อ4ดาวใหญ่ยกย้ายในปี 2566 คลิปนี้นะคะ อย่างถ้าใครเคยติดตามช่องของ ATube มาตลอดก็จะทราบว่าในปี 2566 นี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในปี 2566 เพราะว่ามีถึง 4 ดาวใหญ่ยกย้ายกันในปีนี้เลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้ต้องขอแจ้งนิดนึงนะคะ ว่าทางช่อง ATube มีปุ่มขอบคุณที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนชอบคอนเทนต์เนื้อหาที่ทางช่อง ATube นำเสนอให้ สามารถร่วมให้กำลังใจด้วยการกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ 4 ดาวใหญ่ยกย้ายนั้นเป็น 4 ดาวใหญ่ดวงไหนบ้างค่ะ มาเริ่มกันเลยที่วันที่ 1 มีนาคม 2566 นะคะ ดาวเสาร์มีเกณฑ์โคจรย้ายเข้าสู่ราศีกุมค่ะ พอมาต่อกันที่วันที่ 8 มีนาคม 2566 ดาวมฤตยูโคจรย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ พอถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายเข้าสู่ราศีเมษ และส่งท้ายกันที่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดาวราหูโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าเป็นสีดาวใหญ่ยกย้าย เพราะฉะนั้นดวงชะตาย่อมมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกรค่ะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นปฐมเกณฑ์ จะมีเงินไหลมาเทมาจากการทำงานเป็นหลัก มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถ มีฐานะดีขึ้น แล้วก็มั่นคงขึ้นด้วย แต่ให้ระวังเรื่องของการโดนหักหลังจากเพื่อน หรือคนไว้ใจในช่วงปลายปีนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ เป็นราศีที่ปากจะพารวย เงินจะเข้ามาเยอะจากการค้าการขาย และจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนรักก็ตามนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีมีนค่ะ จะมีเงินไหลมาเทมา ซื้อง่ายขายคล่อง แต่ต้องระวังเงินไหลออก และปัญหาสุขภาพที่เรียกว่าทุกขลาภ เนื่องจากรับพลังของราหูทับในช่วงปลายปีนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ เป็นราศีที่ปังสุดๆ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินและโชคลาภ จะได้โชคใหญ่แบบฟลุกๆในปีนี้นะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ การงานเด่น โดยเฉพาะงานที่ใช้หน้าตาเป็นหลัก หรืองานสายเทาๆ แต่จะต้องระวังสุขภาพ ในปีนี้จะป่วยบ่อยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีเมถุนค่ะ มีเกณฑ์มีโชคแบบฟลุกๆเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ยิ่งใครที่ทำบุญทำทานมาบ่อยๆ ผลจะตอบรับในปีนี้นั่นแหละค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนกัมมะ ฟ้าจะเปิดดวงให้ปังแบบฉุดไม่อยู่ จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นด้วยค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนสุภะจะมีความสำเร็จและมีชื่อเสียง โดยเฉพาะด้านการงานที่จะมีความก้าวหน้ามั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกันนะคะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนมรณะ ชีพจรลงเท้า จะได้เดินทางบ่อย และมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย แต่คนราศีนี้ถ้ายิ่งมูก็จะทำให้ดวงยิ่งเปิด ที่เรียกว่ายิ่งมูยิ่งเฮงค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ จะมีโชคมีลาภและมีข่าวดีในเรื่องของความรัก เช่น งานวิวาห์ การมั่นหมาย หรือมีโอกาสได้งานที่ไม่คาดคิด และประสบความสำเร็จดีเยี่ยมค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนอริ จะเหนื่อยตอนต้นและสบายตอนท้าย แต่จะต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก แล้วจะสบายอย่างแน่นอนค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องของบุตรหลาน และมีเมตตามหานิยมดี ใครเห็นก็รักใคร่ การทำธุรกิจใหม่หรืองานใหม่ จะประสบความสำเร็จอย่างที่หวังเอาไว้เลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงราศีหลังจาก4ดาวใหญ่ยกย้ายในปี 2566 นี้จะได้เตรียมรับมือกันทันนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ